สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขดับสำนักดังที่ FC ถามหามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขดับ 10 บนของDekPhooThaiนะคะ ดับล่างของเทพบันลือสูตรขั้นเทพ แล้วก็เลขดับของผีเสื้อเทวดาให้โชคที่เป็นตัวเจาะชุดดับพิฆาตนะคะ ส่วนแนวทางเลขเด็ดเราก็มาตามกันต่อเลยกับของเลขประชานิยมนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ หนุ่มเหนือนะคะ เลขเจาะใจลุงหวัง แนวทางงวดที่แล้วก็เข้าไปนะคะ 3 ตัวเลย แล้วก็ยังมีของหนูผีพเนจร แล้วก็สำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูดับบนทุกหลักของเจ้าสัวพันล้าน VIP กันก่อนเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาดับบนทุกหลักให้เลข 6 มา สลากออก 583 อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของเจ้าสัวพันล้าน VIP ให้เลข 3ส่วนเลขดับล่างของเขาแอดได้อัปโหลดไปแล้ว ใครที่อยากรับชมเพิ่มเติมก็สามารถรับชมได้ทางช่องของเรานะคะ แอดก็ขอบคุณของเจ้าสัวพันล้าน VIP ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับ 10 บนของDekPhooThaiกันเลยค่ะที่ FC ถามหามา แนวทางงวดที่แล้วของเขาดับบนประทานโทษค่ะ ดับ 10 บนของเขาให้เลข 9 มา สลากออก 583 หลัก 10 ออกเป็นเลข 8 ก็ถือว่าผ่าน สถิติย้อนหลังของเขาในข้อมูลชุดนี้ผลงานตั้งแต่ปี 62 ก็หลุดไปเพียงแค่ 2 งวดเท่านั้นนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ 10 บนปี ดับ 10 บนของเขาค่ะ แนวทางงวดนี้ให้เลข 3 ใครชื่นชอบของDekPhooThaiอยู่ก็แคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับหน่วยล่างของเทพบันลือสูตรขั้นเทพกันเลยค่ะแนวทางงวดนี้ดับหน่วยล่างของเขาให้เลข8ส่วนดับล่างทุกหลักของเขาแนวทางงวดนี้ให้เลข2กับเลข9ส่วนอีก1ชุดนะคะก็ให้เลข2กับเลข9แต่มีเลข5เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะอันนี้ก็จะเป็นดับล่างทุกหลักของเทพบันลือสูตรขั้นเทพ ส่วนข้อมูลชุดอื่นๆแอดยังไม่เจอค่ะเดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลังแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับ2ตัวท้ายรางวัลที่1อาจารย์อภิโชคกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาเจาะเลขดับนะคะเลขดับ10หน่วยบนก็ให้มาก็ถือว่าผ่าน สถิติย้อนหลังของเขาก็หลุดไปเพียงแค่1งวดในข้อมูลชุดนี้ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะดับ2ตัวท้ายรางวัลที่1ของเขาจะให้09 17 29 31 64 74 78 79 92 93แล้วก็97นะคะ อันนี้ก็คือเจาะดับบนนั่นเองนะคะดับล่างไม่เกี่ยวเนาะแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับของผีเสื้อเทวดาให้โชคเป็นชุดดับพิฆาตกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาก็ดับบนไม่ผ่านนะคะสลากก็ออกตรงๆเลยสำหรับเลข83ส่วนดับล่างที่ให้มาอันนี้ก็ถือว่าผ่านเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะสำหรับ FC ที่ชื่นชอบแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วนะคะตัวเลขอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ ของเขาให้มาทั้งหมด132ครั้งหลุดบนไปทั้งหมด20ครั้งหลุดล่างไปทั้งหมด18ครั้งนะคะ ส่วนเลขเด็ดของเขาก็ยังไม่มาเนาะที่เป็นตัวเจาะเดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลัง แอดก็ขอบคุณของผีเสื้อเทวดาให้โชคด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางเลขเด็ดกันบ้างค่ะสำนักแรกจะเป็นของเลขประชานิยมนะคะก็อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาก็เข้าไปสำหรับเลขล่างนะคะ42ส่วนเลขเด่นก็38ก็เข้าไปอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย เรามาดูเลขเด่นของเขากันก่อนนะคะ แนวทางงวดนี้จะให้เลข2เลข5เลข6แล้วก็เลข7ตัวเจาะก็จะมี2 1 2 3 2 4 2 8 2 9 5 1 5 3 5 4 5 8 5 9 6 1 6 3 6 4 6 8 6 9 7 1 7 3 7 4 7 8 7 9ตัวเลขของเขาอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ FC ท่านใดชื่นชอบก็ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงค่ะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของ @วันชัยกันบ้างนะคะ เรามาดูเด่นบนกันก่อน แนวทางงวดนี้เด่นบนของเขาให้เลข1เลข2เลข6แล้วก็เลข7คู่เด่นก็จะมี2 6กับ2 7นะคะ ส่วนเลขติดบนอีกหนึ่งข้อมูลก็จะให้เลข2เลข6แล้วก็เลข9ส่วนเด่น10หน่วยบนของเขาจะให้เลข9เลข5เลข6แล้วก็เลข7แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลเหมือนกันค่ะ เด่น10หน่วยบนของเขานะคะ ก็จะให้เลข6เลข7เลข8แล้วก็เลข9ส่วนเด่นล่างของ @วันชัยค่ะ จะให้เลข2เลข5เลข6แล้วก็เลข0ก็ใครชื่นชอบผลงานสูตรไหนก็ลองแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณของ @วันชัยด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของหนูผีพเนจรกันเลยค่ะ แนวทางงวดนี้เด่นบนของเขาให้เลข6เจาะเลข3ตัวจะให้4 6 1 4 6 2 2ตัวจะมี61กับ62นะคะ ส่วนข้อมูลชุดอื่นของหนูผีแอดยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลัง แอดก็ขอบคุณของหนูผีพเนจรด้วยค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นของหนุ่มเหนือนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 4 กับเลข 5 ตัวเจาะก็จะมี 41 43 49 51 53 59 เจาะเลข 3 ตัวจะให้ 143 153 แล้วก็ 353 นะคะ ตัวเลขไม่เยอะเลยสำหรับหนุ่มเหนือ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเลขเจาะใจลุงหวังกันเลยค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็เข้าไปชุด 3 ตัวกลับนะคะ แล้วก็ 2 ตัวบนก็เข้าไปอยู่เหมือนกัน ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 8 เลขรองให้เลข 5 เจาะเลข 2 ตัวจะมี 83 84 85 87 52 53 54 57 เจาะเลข 3 ตัวจะให้ 485 นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้นะคะ จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้เนาะก็ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ